สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมนะคะ เป็นราศีที่อยู่ในเรือนของธาตุน้ำแล้วก็มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ และเกณฑ์การแบ่งราศีนะคะก็ยังสามารถใช้ร่วมกับเกณฑ์การแบ่งราศีในแบบตะวันตกด้วยนะคะ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้ของช่องค่ะ เปลี่ยนเป็นรูปของปู่ฤาษีนารอดนะคะ ก็ขอให้บารมีของปู่ฤาษีนะคะ ช่วยคุ้มครองคุ้มภัยให้กับทุกๆท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ หรือว่าสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ และถ้าหากท่านใดค่ะ เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปหรือว่ามาดูช่องของเราเป็นครั้งแรก ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ และสำหรับท่านที่เป็นแฟนประจำของทางช่องนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ และเราก็สัญญานะคะ ว่าเราจะรังสรรค์แล้วก็สรรหาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และก็เช่นเดิมค่ะในการทำนายนะคะ ก็จะทำนายโดยการเลือกไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนในตำแหน่งต่างๆของคุณค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับคำทำนายกันเลยค่ะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ เพื่อเป็นการเลือกไพ่ตัวแทนค่ะ ในระหว่างสับไพ่นี้นะคะ อยากจะขอแจ้งข่าวให้กับทุกๆท่านได้ทราบค่ะว่า เราสามารถพูดคุยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าท่านมีไอเดียนะคะ หรือว่ามีอะไรนะคะ อยากจะให้เรานำเสนอในส่วนของเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยเข้ามาได้ค่ะ โดยการเข้าไปที่หน้าช่องนะคะ แล้วก็เข้าไปคลิกที่แถบของชุมชนค่ะ ก็จะสามารถฝากข้อความหรือว่าพูดคุยกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อสับไพ่เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาเลือกไพ่ตัวแทนกันค่ะ ในตำแหน่งแรกของคุณนะคะ เลือกได้ไพ่10ถ้วยค่ะ Ten of Cups นะคะ ตำแหน่งที่2ค่ะ เลือกได้ไพ่4ถ้วยค่ะ Four of Cups ตำแหน่งที่3ค่ะ เลือกได้ไพ่5ถ้วยค่ะ Five of Cups ตำแหน่งที่ 4 นะคะ เลือกได้ไพ่1ไม้เท้า Ace of Wands ตำแหน่งที่ 5 นะคะ เลือกได้ไพ่ The World ตำแหน่งที่ 6 ค่ะ เลือกได้ไพ่6ดาบ Six of Swords ค่ะ ตำแหน่งที่ 7 นะคะ เลือกได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ตำแหน่งที่ 8 นะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ ตำแหน่งที่ 9 ค่ะ เลือกได้ไพ่ The Devil และตำแหน่งสุดท้ายของคุณนะคะ เลือกได้ไพ่ Magician ค่ะ และเมื่อเราก็เลือกไพ่ได้ครบทั้ง 10 ใบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของคำทำนายกันค่ะ ในตำแหน่งแรกของคุณนะคะ เลือกได้ไพ่10 ถ้วยค่ะ Ten of Cups นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่พูดถึงความสำเร็จความสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีความครบครันอยู่ในใบเดียวค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของครอบครัวค่ะ เป็นเวลาของความกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของความอบอุ่นในครอบครัว อาจจะมีการนัดพบหรือว่ารวมตัวกันนะคะ เพื่อไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้พบเจอกันมานานนะคะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พบกับผู้คน หรือว่าได้พบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆค่ะ แล้วก็รวมไปถึงมีการสร้าง connection หรือว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ เพราะอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำงานของคุณในอนาคตได้นะคะ และถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณมีเรื่องที่ผิดใจกับคนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ รวมไปถึงกับคนรักคู่ครอง ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเปิดใจพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง และส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขสดชื่นนะคะ แล้วก็กลับมาเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้ไปดูกันที่ตำแหน่งของสถานการณ์ที่จะเข้ามา ส่งผลกระทบกับชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่4ถ้วยค่ะ Four of Cups เป็นไพ่ที่พูดถึงความมั่นคง ความสำเร็จ ความมีระเบียบ ความแข็งแกร่ง หรือว่าการพักผ่อนนะคะ หลังจากที่คุณก็ได้เริ่มดำเนินการมาสักระยะหนึ่ง หรือว่าไพ่บอกว่าสถานการณ์แวดล้อมที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความอดทนกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวนะคะ ที่คุณอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้นะคะ แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไปมากกว่านี้ค่ะ ทางที่ดีนะคะ คุณควรที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนค่ะ และอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามารบกวนจิตใจของคุณ หรือคุณนะคะอาจจะรู้สึกว่าถูกกดดันจากคนรอบข้าง และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทำใจค่ะว่าสถานการณ์ก็ยังจะน่าอึดอัดใจอยู่แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเรื่องราวต่างๆ ก็อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ด้วยค่ะ ทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของช่วงที่ผ่านมาของคุณนะคะว่าเป็นอย่างไร ในตำแหน่งนี้นะคะเลือกได้ไพ่1ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The World ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังงานในชีวิตของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยรวมแล้วนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะ ถ้าหากว่าคุณคิดที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ เป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่ง หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องของงานค่ะ ก็ขอให้คุณรีบคว้าเอาไว้นะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ ส่งผลให้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของคุณค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีความเต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจก็ตามทีค่ะ และถ้าหากว่าคุณทำงานมานานนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปสู่จุดที่คุณคาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังอ่อนประสบการณ์นะคะ คุณควรที่จะหาความรู้เพิ่มหรือว่าเพิ่มทักษะความสามารถในเรื่องของสายงานที่คุณทำอยู่ค่ะ ก็จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ และในคนที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะ คุณควรที่จะใจเย็นๆให้มากๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปดุด่าว่ากล่าว ลูกน้องหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณแบบไร้เหตุผลให้มากจนเกินไปค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะลาออกนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณขาดในเรื่องของผู้ช่วย และยังจะส่งผลในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ที่อาจจะล่าช้า หรือว่าคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของการเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ ก็ยังถือว่ามีเข้ามาให้คุณนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้จ่ายหมดไปในเรื่องของภาระใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในเรื่องของการหาเงิน ทำให้การเงินของคุณในช่วงที่ผ่านมานะคะก็มีการฟื้นกลับแล้วก็มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทไปค่ะเพราะว่าการเงินของคุณนะคะอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ไปในระยะยาวๆก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อยากจะเสริมในเรื่องของการงานอีกสักอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีงานเสริมนะคะหรือว่าผู้ที่ทำงานประเภทฟรีแลนซ์นะคะก็มีโอกาสในเรื่องของ งานเสริมเข้ามาด้วยในระยะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันที่ตำแหน่งของอนาคตของคุณนะคะว่าจะเป็นอย่างไรในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่5ถ้วยแล้วก็ไพ่6ดาบค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะแล้วก็วิตกกังวลในเรื่องของอนาคตเอามากๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะว่าคุณก็มีโอกาสที่จะต้องร่วมงานกับคนที่คุณเองก็ไม่ค่อยที่จะชอบใจสักเท่าไหร่ค่ะ ทำให้การงานของคุณนะคะมีความก้าวหน้าน้อยหรือว่าไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรค่ะ แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาของคุณเอาไว้ด้วยนะคะและถ้าหากว่ามีโอกาสได้เปิดใจคุยกันหรือว่าเคลียร์กันนะคะก็จะช่วยให้บรรยากาศที่มีความน่าอึดอัดใจ ผ่อนคลายลงได้บ้างค่ะและถ้าหากว่าในระยะนี้นะคะคุณมีโครงการหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่อยากจะนำเสนอต่อเจ้านายหรือว่าหัวหน้าของคุณในช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตากรรมการหรือว่ายังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้านายของคุณมากสักเท่าไหร่แต่ว่าก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้แล้วก็สิ้นหวังไปซะก่อนค่ะเพราะในอนาคตยังมีโอกาสดีๆที่รอคอยคุณอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะส่งผลให้ในเรื่องของการงานค่ะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะและเรื่องราวหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเองอย่างช้าๆค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นตัวช่วยสักหน่อยนะคะระยะนี้คุณก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆให้มากจนเกินไปค่ะเพราะว่าในจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ เพียงแต่จะต้องรอคอยแล้วก็อดทนรอเวลาไปก่อนเท่านั้นเองค่ะในส่วนของการเงินนะคะก็จะค่อยๆดีด้วยนะคะแต่ว่าก็เป็นไปในแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง และในส่วนของความรักนะคะ ช่วงนี้ค่ะคุณอาจจะคิดที่อยากจะตัดใจจากใครสักคนนะคะ ซึ่งเวลาเท่านั้นนะคะที่จะช่วยเยียวยาจิตใจ แล้วก็ช่วยให้คุณกลับมาเข้มแข็ง แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาได้เป็นปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ตำแหน่งของแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า Knight of Wands ซึ่งเป็นไพ่ที่พูดถึงการเดินทางนะคะ การแสวงหา หรือว่าสถานการณ์ที่กำลังมีความก้าวหน้า การพัฒนาตนเอง แล้วก็การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สถานการณ์ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ด้วยค่ะว่าจะดำเนินต่อยังไงนะคะ ต่อไปจากนี้นะ ดังนั้นทางที่ดีนะคะ คุณควรที่จะใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความรอบคอบให้มากๆค่ะ อย่าเพิ่งมุทะลุหรือว่ารีบร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองค่ะ และในเรื่องของการงานนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในแบบที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ทำให้คุณต้องมาตามแก้ทีหลังนะคะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการติดต่อประสานงานให้มากๆนะคะ เพราะอาจจะมีความขัดแย้งกับคนในที่ทำงานนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณจะต้องติดต่อประสานงานกับผู้ชายค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ตำแหน่งของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน ครอบครัวนะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ Knight of Cups ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเองก็เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่าผู้คนรอบๆตัวคุณมากขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ ที่คบหากันมานาน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบมิตรภาพใหม่ๆในที่ทำงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังโสดนะคะ ก็มีโอกาสว่าเพื่อนของคุณค่ะ จะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับใครสักคนนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณเองนะคะ ที่ จะเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ในระยะนี้ค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ดูคุณจะมีความฮอตฮอตนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เอามากๆ และสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนาะ ก็จะเป็นไปในลักษณะที่คล้ายๆกับเพื่อนกันมากกว่าค่ะ ก็คือไม่ค่อยที่จะมีความหวานสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็ไม่ถึงกับจืดชืด แต่ก็ไม่ได้หวานแหววอะไรในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อารมณ์ของคนรักของคุณค่ะ ที่ช่วงนี้อาจจะมีความผันผวนขึ้นลงเอาง่ายๆนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณกับคนรักเสียความรู้สึกต่อกันได้ง่ายในระยะนี้ด้วยค่ะ ทีนี้มาถึงตำแหน่งของความคิดภายในใจหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่ The Devil นะคะ หรือว่าไพ่เทพแห่งอบายมุขหรือว่าไพ่ซาตานค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และความปรารถนาในเรื่องของความสำเร็จ หรือสิ่งที่มนุษย์อยากมีอยากได้นะคะ แล้วก็ พยายามไขว่คว้าหากัน คุณอยากจะมีชีวิตที่เพียบพร้อมค่ะ ต้องการให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่าหลงไหลนะคะ และคุณยังอยากที่จะมีอำนาจค่ะ รวมถึงต้องการให้คนยอมรับในตัวของคุณมากขึ้น และความหมายหลักของไพ่นะคะ ก็คือความอยาก ความทะเยอทะยาน และความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ และในตอนนี้ตัวคุณเองก็ดูเหมือนจะติดกับดักอยู่ในวังวนของเรื่องนี้อยู่ด้วยค่ะ เมื่อได้บางอย่างมาแล้ว คุณก็ยังมีความต้องการในเรื่องของสิ่งอื่นๆ เรื่องอื่นๆตามมาอีก ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณควรระมัดระวัง ก็คือคุณจะต้องพยายามหักห้ามใจยับยั้งชั่งใจของตัวคุณเองให้มากกว่านี้ค่ะ และก็พิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำและอะไรคือสิ่งที่คุณควรละเว้น ก็จะช่วยลดในเรื่องของความกดดันภายในตัวเองลงนะคะ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือตำแหน่งของบทสรุปของคุณในเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งนี้เลือกได้ไพ่ The Magician ค่ะ หรือว่าไพ่เทพแห่งการสื่อสาร หรือว่ามายากลนะคะ หรือว่าเทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดินค่ะ อาจจะมีโครงการใหม่ๆนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ลองทำ ซึ่งคุณเองก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรนะคะ เพราะคุณสามารถทำมันได้ออกมาสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำได้ออกมาอย่างดีนะคะ ขอเพียงแค่คุณค่ะ มีความรอบคอบ แล้วก็อย่าลืมใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเนื้องานก็พอนะคะ ไม่ว่าในก่อนหน้านี้คุณจะประสบพบเจอกับอะไรมาก็ตามแต่ แต่เมื่อคุณนะคะ มีไพ่ใบนี้อยู่ในบทสรุปของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็น แล้วก็เชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าสิ่งต่างๆนะที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะและในเรื่องของการเงินนะคะ คุณยังจะสามารถหาเงินมาหมุนได้ทันท่วงที และในส่วนของความรักนะคะ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะกลับไปคุยกับคนเก่าๆ หรือว่า คนที่เขาเคยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่ามีเหตุให้ต้องจากกันไปค่ะ แล้วก็อาจจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ขอให้คุณใช้ความใจเย็นแล้วก็เปิดใจพูดคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของความรักลงได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าในระยะนี้ค่ะ คุณสนใจใครอยู่หรือว่ากำลังมองใครอยู่นะคะ อาจจะต้องดูดูกันไปก่อน ยังไม่มีการคบหากันแบบจริงจังค่ะ แต่ถ้าหากว่าเขาหรือว่าฝ่ายตรงข้ามคุณนะคะ มีท่าทีที่ไม่ค่อยที่จะชัดเจน หรือว่าทำเหมือนเล่นเกมกับคุณนะคะ ในแบบที่เล่นที่จริง ก็อย่าได้เสียเวลารอค่ะ คุณควรที่จะตัดใจแล้วก็หารักใหม่จะดีกว่านะคะ ก็ถือว่าในเดือนนี้ของคุณไม่ได้แย่ค่ะ เพียงแต่คุณจะต้องรอเวลานะคะ เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะเข้าล็อกเข้าที่เข้าทางของมันเองค่ะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ รอแบบชิลๆได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ